สวัสดีครับ ตอนนี้มาถึงอำนาจเจริญแล้วครับ กำลังเดินเข้าบ้านนะครับ ลงรถที่หน้าวัดสำราญนี้ นะครับ หน้าสวนมิ่งเมืองนะครับ นะครับ บรรยากาศบ้านๆครับ บ้าน คุณพ่อนะครับ แต่คุณพ่อคุณบ่าวหนึ่งเสียแล้วนะครับ พอดีอาเขาลงมาจากสมุทรปราการครับ อาจอยนะครับ ก็เลยมา พากันมา เล่นนะครับ บ้านบ่าวหนึ่ง โอ้โห
ไม่เอาหัวใส่มีหัวใส่พี่ไปไหนกัน
ครับผม ก็
เราไปทางไหนนะ
ได้ ฝั่งนี้ก็เป็นวัดนะครับ วัดสำราญ
ทางไหน
ตรงเลย
ไม่ใส่เข้าทางไหนไม่ใช่เหรอ
นี่ไงบ้านเรา
ฮะ
นี่ไงบ้านเรา ทางนู้นมันไปเข้าด้าน อีกด้านหนึ่ง สำหรับเอารถไป ด้านนี้เดินมาก็เข้าได้
เข้าประตูหลังเหรอ มีประตูเปิดได้เลย
เปิดได้มั้ง ใกล้ถึงบ้านบ่าวหนึ่งแล้วครับ บ้านบ่าวหนึ่งครับ เดินตรงออกไปก็ชนเลยครับ ตอนนี้ก็ ครับ ถึงบ้านบ่าวหนึ่งแล้วครับ พาไปดูข้างในนะครับนี่นะครับ นี่ก็จะเป็นเมื่อกี้เข้าทางหลังบ้านนะครับ ตอนนี้บ่าวหนึ่งมาถ่ายหน้าบ้านให้ดูนะครับ หน้าบ้านมีต้นคูนครับ คุณย่าปลูกไว้นะครับ คุณย่าเป็น คนรักต้นไม้ ปลูกต้นไม้ไว้มากมายเลยครับ นี่ก็เป็นสวนหย่อมคุณย่านะครับ ครับมีต้นไม้หลากหลายเลยครับ แต่ว่าช่วงนี้คง โอเคครับ ภายในหน้าบ้านนะครับ นี่เป็นรถของอานะครับ ขับมาจากสมุทรปราการครับ ครับบ้านบ่าวหนึ่งครับ บ้านที่อำนาจ เดี๋ยวจะเดินทางไปเสนานิคมนะครับ เป็นบ้านเกิดคุณพ่อนะครับ ซึ่งอยู่ ห่างออกไปนะครับ จากตัวเมืองอำนาจนะครับ นะครับ
พี่แก้ไปอาบไปเลยลูก
ด้านในครับนั่นคุณย่านะครับ
อาบไหมล่ะ ฮะ
นี่เป็นที่ทำงานของคุณ อานะครับ คุณอาเตียนะครับ
อาบ
เป็น
โอ้ยอย่า
ชุดเสื้อนะครับ
ไปวัด
ไปแล้ว
คุณย่า
นุ่งเขาลูก
ไปไหมหนู
อ่า
นายสันครับ
ไปนี่ยกก็ได้จ้อย
เขาจะให้ตัวอาบก่อนปะเตี้ย
ครับ นี่เป็น
ไป
ปู่นะครับ
อาบเลยลูก
ลองเบิ่งเลยได้ตั้ง
นี่ครับเป็นรูป นะครับ อันนี้เป็นอร่อยนะครับ ติดจด อาจอยครับ รับปริญญาครับ
เอาฟ้าไปไหนล่ะ
นี่ก็เป็น
โทรศัพท์ป้า
อานางนะครับ
เดี๋ยวลองมัน
อันนี้รับปี51นะครับ รับปริญญา ได้รับปริญญา2ใบนะครับ มุมสวยๆในบ้านนะครับ ครับ ก็บ่าวหนึ่งพามาดูภายในบ้านเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ